กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Defense Derby และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวจัด New Meta Tier List Hero ใหม่ผมใช่แล้วตอนนี้เนี่ยมีฮีโร่ใหม่เพิ่มขึ้นมาถึง 3 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ใหม่ๆผมมันก็จะเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้น meta เก่ามันก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างเลยผมเอาล่ะ แล้วก็มาดีกว่าผมหลังจากที่มีตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้ว ทีมณ patch วันนี้จะมีฮีโร่ตัวไหนบ้างครับผมที่ติด meta แล้วก็การจัดของทีมฮีโร่ตัวนั้นจะเป็นประมาณไหนเราก็มาดูกันเลย มาเริ่มกับตัวแรกเลยผมไล่กันทีละเผ่าเผ่ามนุษย์กันก่อน ตัวแรกครับผมรีออน รีออนนี่ถือว่าเป็นหนึ่งฮีโร่ที่เก่งมากแต่ก็มีเงื่อนไขว่าคนเล่นต้องเล่นเป็นนิดนึงผมก็คือ มันจะเก่งมากในช่วงของกลางเกมแล้วก็ช่วง late game นิดๆหน่อยๆแต่อาจจะไม่เก่งขนาดนั้นนะผมเพราะว่าตอนนี้ meta มาแรงเผ่ามนุษย์ส่วนใหญ่มันจะเป็นสายเวทมากกว่าแต่สายกายภาพก็ดูถูกไม่ได้นะ tier ของลีออนตอนนี้ผมจัดได้ว่าเป็น tier ที่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ใน tier ประมาณ B แล้วกัน ไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เติมเยอะเติมหนักเนี่ยมันก็พอขึ้นไป A ได้ผมแต่โดยรวมพี่ลิงก็ยังมองว่ารีออนเนี่ยถ้าจะเล่นเนี่ยก็ถ้าเล่นเทียบกับเผ่ามนุษย์ก็มีตัวอื่นน่าเล่นมากกว่าผมก็อยู่ไปประมาณสักกลางๆแล้วกันผม tier B คือมันเล่นได้แต่อาจจะไม่ได้โหดขนาดนั้นนะ patch ตอนนี้ผมเนื่องด้วยทีมกายภาพมนุษย์เนี่ยหลังจากที่ buff มาระดับหนึ่งตัวนักดาบเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นมาเยอะเลยผมบวกกับตัวยิงปืนใหญ่เก่งขึ้นมาเยอะเลยแต่ มันก็ยังเทียบกับตัวอื่นไม่ได้อยู่ดีผมในเรื่องของความสามารถโดยรวมของเผ่าเวทนะเพราะฉะนั้น damage มันก็ยังค่อนข้างที่จะ drop อยู่ถ้าตัวเริ่มต้นได้มาไม่ดีก็ยังถือว่าเล่นยากอยู่ครับผมก็ยังเป็นตัวที่ไม่ค่อยเหมาะอยู่ดีนะในการเล่นในตอนนี้ ตัวถัดมาผมหนึ่งในเผ่ามนุษย์ main หลักที่คนเล่นเยอะที่สุดครับผมใช่แล้วมือแฮมมือแฮมนี่ไม่ต้องพูดเยอะผมไปเลย tier S เป็นเผ่าเวทที่คนนิยมเล่นมากที่สุดแล้วของเผ่ามนุษย์ผมด้วยความสามารถก็คือมัน buff เพิ่ม damage มาครับผมทำให้ unit ของเราที่เล่นเป็นสายเวทเนี่ยมันยิงแรงขึ้น 30% เอาง่ายๆว่าสามารถที่จะยื้อได้ครับผมต้นเกมกลางเกมท้ายเกมเล่นได้หมดเลยแต่ก็จะมีข้อเสียคือถ้าเกิดว่ามือเน่าครับผมก็จะเล่นลำบากนิดนึงเพราะว่า unit ที่ตัวมือแฮมเอามาเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ดวงเกลือครับผมอย่างเช่นตัวอเมซอน หรือเยติมาแต่เราก็จะมีตัว CC ที่สามารถทำ damage ได้ดีหลายตัวเหมือนกันอย่างเช่นตัวพาราดินตัวนักเวทน้ำแข็งหรือนักเวทฝึกหัดหัวส้มพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น damage ที่เคลียร์หมู่ได้ดีผมเหมาะสำหรับกรณีต่อสู้กับมอนเล็กๆที่มาเยอะๆเนี่ยเมอร์แฮมจะค่อนข้างได้เปรียบกว่าเผ่าอื่น ถัดมาตัวที่ 3 ครับผมสกาเลต สกาเลตนี้ก็เป็นเผ่ามนุษย์กายภาพที่คล้ายๆกับรีออนเลยผมเล่นคล้ายๆกัน แต่โดยรวมความนิยมในตอนเล่นนับ patch ล่าสุดในตอนนี้ผมคนก็ยังนิยมเล่นตัวรีออนมากกว่าอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ไปครับผม tier C ก็คือเล่นได้แต่ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะสกาเลตเนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่ต้องเล่นเกมเร็ว แล้วถ้าเกิดใครที่เล่น rank หลังๆกับผมอย่างเช่น top อันดับ top 100ขึ้นไปเนี่ยแทบจะเจอคนเล่นเกมเร็วน้อยมากผมเพราะแต่ละคน unit เขาจะเลเวลสูงและมันจะเล่นเกมเร็วยาก มันก็เลยเป็นคนที่ข้ามตัวไปมากกว่า ผมวิธีการจัดทีมเนี่ยก็จะคล้ายๆกับรีออนเลยบวกกับ combo กับตัวใหม่มาที่เป็น Blacksmith เนี่ยก็ทำให้ตัวของสกาเลตเก่งขึ้นเยอะเลยแต่มันต้องลุ้นให้ Blacksmith มันออกเร็วถ้า Blacksmith มันออกช้าเนี่ยความเก่งของสกาเลตมันก็เฉิดฉายช้าไปผมก็ยิ่ง late game ก็ยิ่งอ่อนแอลงนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยนิยมหยิบเท่าไหร่ในช่วงนี้ และตัวที่ 4 ตัวสุดท้ายของเผ่ามนุษย์ผมกับฮีโร่ใหม่ราน่า ราน่านี่เป็นฮีโร่สายเวทตัวใหม่ที่ผมมาคล้ายๆเมอร์แฮมเลย ก็จะมี skill ที่สร้างเลือดเทียมได้ แล้วก็ skill กดใช้งานสามารถฆ่าบอสได้เร็วมาก เป็นอีกหนึ่งตัวที่บอกเลยว่ามาใหม่แล้วเก่งมาก อยู่ใน tier A เลยผม ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นราน่าเป็นๆแล้วก็กด skill แบบช่ำชอง โอ้โหบอกเลยว่า first clear wave บอสไวมาก แล้วจังหวะที่ first clear บอสถ้าเกิดว่าทีมอื่นนะผมเขาเผลอแบบพลาดนิดนึงอ่ะหลุดนิดนึงเมื่อไหร่เนี่ยโดนไปเลยผม damage 800 1,100 1,200คือแบบจุกๆเป็นตัวที่อันตรายมากเวลาเล่นนะผมถ้าเจอ wave บอสแล้วถ้ามือเน่าด้วยช่วงต้นเกมเนี่ยเจอลาน่าปุ๊บเนี่ยคือบอกเลยว่าโอกาสคุณแตกสูงมาก คุณต้องแย่ง unit ให้ก็ได้นะเพราะว่าลาน่าถ้าโดนลาน่าแย่ง unit เนี่ยบอกเลยว่า wave บอสคุณจะโอกาสแตกโคตรไวครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าเก่งแต่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึง อาจจะต้องใช้จังหวะแล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นเยอะหน่อยแต่ให้เล่นได้คือบอกเลยว่ามันแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญมันสามารถไปแย่ง unit กับเมอร์แฮมที่คนเล่นเยอะอยู่แล้วได้เพราะฉะนั้น unit เนี่ยมันจะไม่ขาดมือแน่นอนนะ ตัวที่ 5 ผมมาดูเผ่าสัตว์ป่ากันบ้าง กับตัวนักธนูสาวเอลล่า เอลล่านี่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นสายสัตว์กายภาพครับผมยังไงก็ต้องเล่นเอลล่าอยู่แล้วผมความโกงคือเป็นตัวที่น่าจะทำ damage top อันดับต้นๆเลยด้วยความสามารถคือเพิ่ม cri แล้วก็เพิ่ม damage cri ให้กับตัวเองแล้วก็ unit ของเราเมื่อกดใช้งาน skill tier การใช้งานเอาไปเลยผม tier A เป็นอีกหนึ่ง deck ที่เอามาต่อกรกับนารินได้ผมด้วยความสามารถในการ first clear รัวๆแล้วให้นารินเขา wave แตกไวแต่ก็เป็น wave ที่ต้องพึ่งวัดดวงเหมือนกันว่า unit ที่ออกมาเนี่ยมันเป็น unit ที่เราเป็น main damage หรือเปล่า ถ้าเป็น unit สำคัญขึ้น 2 ดาวเร็วบอกเลยว่า deck อื่นมีหนาวแน่นอนนะ เพราะว่าเขาจะใช้ความสามารถจากการกด cri ทำ damage เนี่ย first clear wave เร็วๆแล้วคนอื่นเนี่ยมันจะเล่นลำบากมากเลยผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้ดีช่วงกลางเกมท้ายเกมแต่จะมีปัญหานิดนึงตอนช่วงต้นเกมถ้าเกิดว่ามือเน่านิดนึงนะสำหรับตัวฮีโร่ตัวนี้ ตัวที่ 6 กูโวเผ่าสัตว์สายเวทนะผมในเรื่องการใช้งานกูโวเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวที่มี skill โจมตีเป้าเดี่ยวที่ดีมากแถมยังติด stun ด้วยเอาไว้ใช้กับ wave บอสค่อนข้างดีผม damage แรง แต่ ตอนนี้เนี่ยเผ่าสัตว์เวทเนี่ยมันมีตัวอื่นที่ น่าใช้งานมากกว่าครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยใน tier การใช้งานเอาจริงๆก็บอกว่าอยู่ใน tier B แล้วกันก็คือกลางๆไม่ได้เด่นไม่ได้ด้อยเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่คนไม่นิยมหยิบถ้าเกิดว่าจะเล่นเผ่าสัตว์เนี่ยมันมีตัวอื่นที่น่าหยิบมากกว่าผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับกูโวนะ ตัวที่7นะกับสัตว์กายภาพครับผมออสบอน ออสบอนอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะผมเป็นหนึ่งในตัวที่เก่งที่สุดของเผ่าสัตว์และไปเลย tier S ด้วยความสามารถก็คือมันแข็งแกร่งมากในช่วงของกลางเกมแล้วก็ late game ประมาณช่วง wave แรกๆเนี่ยอาจจะถ้ามือเน่าคือเล่นยากแต่ถ้าเกิดว่ามือไม่เน่าคือสบายเลยผมออสบอนด้วยความสามารถที่ unit ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีความสามารถในการ synergy ผมยื้อ wave ด้วยความสามารถกด skill ที่เป็น slow แล้วก็ทำ damage จาก AOE พวกมังกรเผาหรือ damage เป้าเดี่ยวก็ดีผมจากพวกแพะหมาผีอะไรพวกนี้ หรือยติ slow ทำให้ศัตรูเนี่ยติด โดนฟอนต์แข็ง stun แล้วก็โดน damage แรงขึ้นก็เป็นตัวที่เก่งมากเลยผมเป็นตัวหลักๆเลยที่ top meta อันดับหนึ่งของเราตอนนี้เนี่ยใช้งานอยู่นะ ก็ถ้าเกิดจะเล่นเผ่าสัตว์ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ยก็แนะนำนี่เลยผมเล่นดีที่สุดแล้วสำหรับตัวนี้นะ ตัวที่8นะผมกับเผ่าสัตว์สายเวทเรก ฮีโร่ใหม่ที่เพิ่งมาไม่นานนี้ผมตัวใหม่แบบสดๆร้อนๆเลย ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าเล็กมี skill ที่สามารถล็อก unit ของศัตรูได้แบบสุ่มครับผมก็ เท่านั้นแล้วผมเอาจริงบอกว่าการใช้งานของมันเนี่ย ไปเลยครับผม tier D คือโคตรกาก <laughs> นะตอนนี้เนี่ยคือเด็กมันค่อนข้างที่จะ skill มันไม่สามารถใช้งานได้ดีเท่าไหร่หวังผลไม่ได้ แทนที่จะเก่ง wave บอสกลายเป็นว่ามันสุ่ม unit ล็อกอ่ะมันไม่ได้ล็อกทุกคนนะผม แล้วก็ในเรื่องของเผ่าสัตว์เวทเนี่ยมันก็มีกูโวอยู่แล้วกูโวมันค่อนข้างเก่งกว่าด้วยรวมถึงถ้าจะใช้ตัวอื่นที่ดึงพลัง unit มากกว่า ก็ใช้ออสบอนกับเอล่ามันจะดึงพลัง unit ได้มากกว่า ผมก็กลายเป็นฮีโร่ที่ไม่เก่งเลยผมทั้งตัวเองไม่มี skill buff ในการทำแล้วก็ไม่ได้มีความสามารถในการ buff unit กลายเป็นฮีโร่ที่แบบเอามาก็ไม่น่าได้ใช้งานก็กลายเป็นรอในส่วนของการ buff ใน patch ถัดไปนะถึงจะลุ้นอันดับขึ้นมากๆกว่านี้ ตัวที่ 9 มาดูฝั่งทูตกันบ้างครับผม มาเริ่มกันกับตัวแรกเลยเซเลีย เซเลียนี่ตอนเกมเปิดมาใหม่นี่คือโคตรเก่งเลยผม แต่ว่าหลังจากที่โดน nerf ไปครับผมใน patch แรกๆ ก็ความสามารถของมัน drop เยอะมามากๆเลยผม โดยตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงการเล่นเซเลียเนี่ยก็จะอยู่ใน rank C ครับผม คือเขาไม่ค่อยเล่นกันแล้วล่ะ เพราะว่ามันมีตัวเผ่าสัตว์ทูตเวทที่น่าเล่นมากกว่าผมเดี๋ยวค่อยๆอธิบายทีตัวเซเลียเนี่ยความสามารถของมันเนี่ยก็มีนะดีนะในเรื่องของการเคลียร์แต่มีปัญหาคือถ้าเกิดคนจะเล่นเซเลีย คุณจะต้องมีเลือดปราสาทเยอะผมนั่นถือว่าคุณต้องเปรย์เยอะแล้ว คนที่เปรย์เยอะเนี่ยเขาก็ไปเล่นตัวฮีโร่อื่นมันเก่งกว่าผมก็กลายเป็นว่าเซเลียมันก็เป็น choice หนึ่งแหละ แต่ว่ามันเป็น choice ที่ดูไม่เหมาะกับ meta ในตอนนี้เท่าไหร่นะ โดยรวมก็อยู่ในระดับที่เป็น C ก็พอนะ ตัวที่ 10ครับผมเอลกี สำหรับเอลกีนี้ก็เป็นภูตสายกายภาพที่ก็ยังคงมีคนนิยมเล่นกันอยู่เรื่อยๆในเรื่องของความสามารถของมันก็จะอยู่ใน tier A ผมคือเล่นได้อยู่ใน meta อยู่สำหรับภูตกายภาพด้วยหลักๆก็คือมันมีตัวแบกเป็นนักเวทพฤกษาที่สามารถทำ damage ได้รวมกับ combo ตัวอื่นนะผมที่ damage มันแรงแต่ก็จะมีข้อด้อยเหมือนเดิมก็คือการใช้งานเนี่ยต้นเกมจะอ่อนแอนิดนึงนะถ้าโดนฮีโร่ตัวอื่นที่โถมต้นเกมหนักๆเนี่ยเอลกีก็จะยืนไม่ไหวผม ต้องยืนไปให้ได้ถึงช่วงกลางเกมเนี่ยเอลกีถึงจะเริ่มเก่งขึ้นมานิดนึงแต่ก็มี skill เอาตัวรอดได้ผมแต่ต้องกดจังหวะให้ถูกต้องนะก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับตัวเอลกีนะแต่ถ้าเกิดแนะนำตอนนี้ผู้เล่นมือใหม่ก็ยังไม่แนะนำให้เล่นอยู่ดีนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้องพึ่ง unit level สูงนิดนึงถึงจะเล่นได้ง่าย ตัวที่ 11 นารินนะผมทูตสายเวทสำหรับนารินนี้โอ้โหบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ buff มาผม unit ของตัวเผ่าทูตเนี่ยล่าสุดก็คือสแลมเดอร์กับตัวเงือกนารินนี่เอาไปเลยครับผม tier S ด้วยความสามารถของตัวฮีโร่น้องคือฟื้นเลือดปราสาทได้เลือดตราบใดถ้าน้องไม่โดนชนปราสาทตายเหลือเลือดหนึ่งน้องก็กด skill เลือดกลับมาเต็มได้ภายใน turn ถึง2 turn ถัดไป โหด้วยความสามารถของนี่แหละมันก็เลยทำให้นารินเนี่ยมันเป็น deck แมลงสาบครับผมขยี้ไม่ตายถ้าไม่ตายคือมันจะยื้อไปเรื่อยๆแล้วเล่นนารินเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันการันตีว่า win rate คุณเนี่ยโอกาสที่คุณจะแตก4น้อยมากอย่างน้อยๆคุณก็จะแตก3ผมเป็นขั้นต่ำในการเล่น deck นี้แต่ข้อเสียแรกๆมาก็คือการเล่นแต่ละรอบการันตีไปเลยครับผม15 wave บวก แต่ก็มีข้อดีหลักของผมก็คือถ้าเกิดว่าใครจะเล่นทูตตอนนี้หรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยทีมที่แนะนำเล่นมากที่สุดเนี่ยก็เป็นนารินเนี่ยแหละมันเป็นทุนที่ ไม่ต้องเติมเงินเยอะคุณก็เก่งได้ด้วยความสามารถที่ยื้อไปเรื่อยๆอ่ะยื้อไปเรื่อยๆผมไม่มีอะไรมากอ่ะคือแบบเล่นแล้วก็กดฮิวพอจะตายก็กดฮิวทำงี้ไปเรื่อยยังไงคุณก็ชนะแน่นอนถ้าเกิดว่าเล่นในช่วงของ wave 18บวก20บวกสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีนะก็เป็นตัวที่ดีมากเลยสำหรับสายฟรีนะตัวนี้หรือยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งเก่งด้วย และก็ตามด้วยตัวสุดท้ายผมทูตกายภาพอีกตัวหนึ่งกับทูตตัวใหม่ฟิเนส ฟิเนสเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามันเป็นฮีโร่ที่เก่งในเรื่องของตัวเองครับผมคือ buff ตัวเองเก่งมากแต่ว่า buff unit ไม่มีเลยเก่งด้วยตัวเองเป็นตัวแบกบอร์ดในช่วงต้นเกมที่ดีแต่โดยรวมนะตอนนี้ฮีโร่ที่เก่งด้วยตัวเองแล้วไม่มีการ buff unit เนี่ยมันไม่รอดใน meta ในตอนนี้ผมก็เลยทำให้ตอนเนี้ยฟิเนสเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่เหมาะผมไปอยู่คู่กับเลกเลยครับผมก็คืออยู่ใน tier D ไม่เหมาะที่จะเล่นแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะกากอยู่นะ patch ในตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยน tier ได้ในอนาคตผมถ้าเกิดว่ามีการ buff ฮีโร่ตัวนี้ขึ้นมาอีกหน่อยก็เดี๋ยวเราต้องรอดูกันต่อไปนะโดยรวมก็ไม่แนะนำให้เล่นอยู่ดีสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะไปเล่นตัวพวกเอลกีน่าจะดีกว่าถ้าเกิดว่าใครจะเล่นพวกคูดกายภาพนะ สรุปโดยรวมครับผมณตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ tier list meta hero ใน patch ล่าสุดนะผมของต้นปี 2024 ก็ถ้าเกิดว่าใจแนะนำโดยตรงสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยทีมที่แนะนำให้เล่นเนี่ยก็จะมีแค่ 3 ทีมนะครับผมก็คือถ้าทีมเป็นสายมนุษย์ ก็เล่นไปเลยผมเมอร์แฮมเก่งสุดแล้ว ลองลงมาในส่วนของเผ่าสัตว์ก็เล่นไปเลยผมออสบอนเก่งที่สุดแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเผ่าทูตเก่งที่สุดก็เป็นตัวนารินนั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิดว่าถามว่า 3 ตัวนี้ตัวไหนเก่งที่สุด พี่ลิงมองว่านารินนะดูเก่งที่สุดแล้วสำหรับเผ่าทูตนะเพราะว่าความสามารถของมันแบบถ้าเกิดเทียบกับคนเติมเงินพอๆกันน่ะนารินความสามารถของมันจะค่อนข้างดูเด่นชัดที่สุดนะผมแล้วก็เล่นง่ายสุดไม่ต้องใช้สมองเยอะ <laughs> เป็นตัว deck ที่แบบกดกดฮิวฮิวไปอ่ะง่ายๆดีก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับการจัด tier list meta ล่าสุดในตอนนี้นะ